คุณเบนได้ลองทั้งสามรุ่นเลย
ใช่เพิ่งหมาดๆเสร็จแบบ
เพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้เลย
ยังจำความรู้สึกได้เลย
จำความรู้สึกได้
มันไม่ใช่เก้าห้าเก้าอ่ะ
มันไม่ใช่เลยฮะ
มันผมว่ามันคือ Panigale V โฟร์ ที่ใส่เครื่อง เก้าห้าเก้า ผมตอนแรกไม่คิดว่า Naked อ่ะจะขี่ได้สองร้อยกว่า
อืมคุณมีถึงสองร้อยกว่าเลยเหรอเมื่อกี้
สองร้อยสี่สิบแบบหมวกผมรู้เลยว่ามันตีแล้ว
อ๋อ
เพราะว่า
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรากำลังจะเดินทางไป Buriram นะครับสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะครับส่วนเราจะไปทำอะไรมีงานอะไรนั้นติดตามชมได้เลย
แค่ใส่ก็หล่อแล้ว <laughs> แดงแรงไม่แรงแต่แดงไว้ก่อน เดี๋ยววันนี้ก็ มานะครับเดี๋ยวไปลองลงกันแหละ แต่งตัวกี่โมงแล้วเก้าโมงแล้วยัง
เลยห้านาทีครับ
ไปไปดูที่รถกันอ่ะผมไปสองช่องเลยแล้วกัน
ตอนนี้รอบสื่อมวลชนก่อนนะครับ เดี๋ยวมีคุณเบนซ์ดีเจริญยนต์ อยู่ในขบวนนี้ด้วย
Panigale วี ทู วี ทู นะครับ เหมือนเดิม เดี๋ยวจะ ดูในตัดไปที่ GoPro อีกทีหนึ่ง อันนี้แสดงว่าเราผมเป็นคนไปลงไปวอร์มยางเลยเนี่ย
วอร์มมาหรือยังครับ
แบกเย็นเจี๊ยบเลยครับ
รอบแรกเบาๆ
เป็นเป็นน่าจะลงกลุ่มผิดนะครับผมว่านะครับ
โอ้ผม
ต้องคุณเบนต้องสีแดง
มันมีแดงบวกบวกด้วยนะผมดู
แม่ง เดี๋ยวไม่ไหวแล้ว
อีกห้านาทีนะครับสำหรับกลุ่มสีขาวนะครับอีกห้านาทีนะครับสำหรับกลุ่มสีขาว ฟอฟอไว้กลุ่ม
Panigale วี ทู
อีกห้านาทีนะครับกลุ่มสีขาวนะครับ รีบแต่งตัวนะครับเตรียมความพร้อมเตรียมรถของท่านนะครับ ฝากทางทิศเปิดเวลาเก้านาฬิกานะครับสำหรับกลุ่มสีขาวครับ
มันกระชับจริงๆเลย สิ่งที่น่าตื่นเต้นนะครับในตัว Panigale วี ทู เนี่ย ไม่รู้คนอื่นตื่นเต้นหรือเปล่าแต่ผมตื่นเต้นจริงๆมันคือ Single Side Swing Arm นะครับที่เราเคยเห็นตอนมันอยู่ในแปดสี่แปดแต่มันกลับมาอยู่ในตัว วี ทู แล้วแต่เก้าเก้าเก้าห้าเก้าไม่มี แล้วก็ความว้าวเนี่ย ตัวนี้มันคือ วี โฟร์ แต่มาอยู่ในรูปมาใส่เครื่องยนต์ L-Twin นะครับ เทคโนโลยีต่างๆมีหมด ไอ เอ็ม ยู หกแกนมีหมด ที่ที่ด้อยกว่า วี โฟร์ เดียวคือตัว Power Launch Control นะครับที่ไอตัวออกตัวนะครับซึ่งอันนั้นมันใช้ในการแข่งขันอยู่แล้ว
ใช้ลมเท่าไหร่ครับ
นี่ผมเอาข้างหลังยี่สิบห้า
ข้างหลังยี่สิบห้าเหรอ
ใช่ส่วนข้างหน้าก็ ก็จะเอาสักยี่สิบเจ็ด
โอเค เดี๋ยวพอมันมีความร้อนแล้วมันอาจจะเพิ่มขึ้นมาอย่างนิดนึง
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวผมวิ่งสักสามสี่รอบ ผมอาจจะออกมาแล้วก็มาเช็คดูอีกที ถ้าแรงดันมันเพิ่มขึ้นอีกก็ จะต้องปล่อยอีกทีหนึ่ง เยี่ยม เอาที่วัดลมยางให้หน่อยดิ
วันนี้หล่อตลอดครับ
อันนี้วิดีโอป่ะเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาจากไหนครับพี่
ภูเก็ตครับภูเก็ต
ภูเก็ตนี่มาวิ่งสนามช้างวันนี้เหรอฮะ
ครับ
เป็นไงบ้างครับวิ่งไปกี่รอบแล้ว
วิ่งไปอ่ารอบนี้จะรอบที่สองแล้วครับ
รอบที่สองแล้วรอบแรกเป็นไงบ้างครับ
โอเคครับ
สนามวันนี้เป็นไงฮะร้อนเย็น
โอ้ สนามดีมากฮะ
สนามดีนะครับ
ครับแต่ว่าเอ่อโค้งสิบสองเนี่ย ต้องระวังหน่อยถ้าเช็ดเปกตรงนั้นเริ่มลื่นแล้วครับต้องออกห่าง apex ครับต้องออกห่าง apex หน่อยครับ
มีโอกาสลื่นนะครับโอเคครับระวังนะครับ ขับรถดีครับ
ครับ
เขียวนะครับฝั่งทางทิศเปิดแล้วนะครับ
เจอพี่ใดนะครับ ขี่ Scrambler พันร้อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับพี่งานวันนี้
สนุกมากเลยครับผม
ลงไปกี่รอบแล้วครับ สนามช้าง
ลงไปสองรอบแล้วครับสองน้ำแล้วครับ
สองรอบแล้วครับ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับ
รอบแรกตื่นตื่นครับตื่นเต้นเพิ่งเคยมาลงครั้งแรกครับ
รอบสอง
รู้สึกเหมือนโดนเปิดซีกันเลยครับรอบสองงานดีขึ้น
<laughs> รู้สึกชินแล้ว
รู้สึกงานดีขึ้นครับ
ขี่ข้างนอกถนนกับขี่ในสนาม
โอ้ความรู้สึกมัน
แบบไหนดีกว่า
ในสนามเรารู้สึกว่าใช้ความเร็วแล้วปลอดภัยกว่า ก็
อ๋อ
มีความมั่นใจแล้วก็ สนุกครับ สนุกมากกว่า
พี่คนหนึ่งหายไปไหนแล้วครับ เจ้าของมัลติคันนี้ <laughs> ทำอะไรครับพี่
เอ่อแต่งตัวครับเดี๋ยวไปถ่ายรูปครับ
แต่งตัวนะครับ อ๋อเดี๋ยวมีถ่ายรูปนะครับก็เลยแต่งตัวดีนิดนึง
ครับ ใช่แล้ว
ปกติแต่งตัวดีไหมครับ
ปกติก็เรื่อยๆฮะก็วัยรุ่นวัยรุ่นนะครับ
เรื่อยๆครับ เป็นไงบ้างครับพี่มาขี่สนามช้างวันนี้
วันครั้งนี้มาขี่เป็นครั้งที่สองแล้วก็สนุกดีฮะ
ครับผม ครับ
เอ่อพื้น track ก็ดีมาก แล้วก็ ยางที่สัมผัสกับพื้นสนามมันก็โอเคยอด
อ๋อ
ครับ Pirelli Pirelli
Pirelli นะครับ แล้วก็มี Pirelli มาด้วยวันนี้
ต้อง
ถ้าเปลี่ยน Pirelli ที่นี่ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้นะครับ
ใช่ครับเขาดูแลให้อย่างดี
ครับผม
ครับผมเรื่องลมยางเรื่อง แนะนำวิธีทุกอย่างโอเค
โอเค ขอบคุณพี่โป้งนะครับ เราอยู่กันที่สนามช้างนะครับ ตอนนี้อยู่กับคุณเบนซ์ดีเจริญยนต์ครับ
สวัสดีครับ
มีงาน ดี อาร์ อี ของ Ducati Thailand นะครับ แล้วก็คุณเบนซ์เป็นเชิญคุณเบนซ์เป็นสื่อมวลชน มาลอง test รถวันนี้มี Panigale วี ทู วี โฟร์ แล้วก็ Streetfighter V โฟร์ ด้วยครับคุณเบนซ์ได้ลองทั้งสามรุ่นเลย
ใช่ครับ ใช่เพิ่งหมาดๆเสร็จแบบ
เพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้เลย
ยังจำความรู้สึกได้เลย
จำความรู้สึกได้ อะไรเป็นรุ่นแรกที่ลองวันนี้
วันนี้ผมลอง วี ทู ก่อน
วี ทู นะครับ
ใช่ครับ คือบอกตามตรงตอนแรก วี ทู ผมคิดว่าเลยนะ
ค่ะ
ที่มโนไว้เลยนะ มันก็คือ เก้าห้าเก้า
ครับ
ใส่ single arm
เออ
แต่พอไปลองจริง เฮ้ย มันไม่ใช่ คือเทคโนโลยีที่ที่สัมผัสได้ โอเค เครื่องยนต์ feeling อาจจะไม่ค่อยต่างมาก แรงม้ามันเพิ่มขึ้นมานิดนึง แต่สิ่งที่สัมผัสได้เลยคือ มันมีเทคโนโลยี ไอ เอ็ม ยู หก แกน เอ บี เอส ทุกอย่างของ วี โฟร์ มาใส่อยู่ใน วี ทู
มาใส่อยู่ใน วี ทู ด้วย
แล้วพอพอผมไปขับนะ รอบแรกผมให้เขาเปิดแบบทุกอย่างช่วยเหลือแบบเยอะๆเลยเราอยากรู้ว่า feel มันเป็นยังไง
ครับ
ปรากฏพอไปขับนี่อยู่ตรงไหนก็เปิดคันเร่งได้อย่างมั่นใจเลยเพราะอะไร
อ๋อ
คือถ้าปิดอะเวลาเราอยู่ในโค้งบางทีเราจะเปิดมากเปิดน้อยอะ cornering เอ บี เอส มันจะถ้าไม่มีอะ
ครับ
มันอาจจะ drift เอาออกมาได้นะแต่นี่มันเหมือนมันคุมให้เรา
อ่ามันอาจจะดิ้น
มันรู้ว่ารถเราเอียงอยู่
อ๋อ
แล้วเราเปิดคันเร่งเนี่ย เปิดไงก็ไม่หลุด
อืม
ป๊า ยังไงก็ไม่หลุด
ความฉลาดของวิวัฒนาการ
แล้วสิ่งหนึ่งเนี่ยถ้าเทียบกับตัวเก่านะครับ แต่ก่อนอ่ะมันจะมีพวก เอ บี เอส มี traction control รุ่นเก่าๆเวลาทำงานเรารู้
ครับ
ทุกครั้งที่ทำงานเราจะตกใจไม่รู้คนอื่นตกใจไหมแต่ผมตกใจ <laughs> คือแบบนึกว่าเวลาเปิดคันเร่งมาแล้วล้อหน้ามันยกอ่ะมันจะโอ้แบบ
อ่าอ่า
ทำให้เราเสียจังหวะแต่นี่รู้เลย มันก็ลงต่อแล้วเราเราเปิดต่อได้เลยโดยที่ไม่มีการตกใจเลย
โอ้
เอ บี เอส ก็เหมือนกันรู้เลยว่าตึ๊ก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  เนี่ยโค้งโค้งก่อนจะเข้าโค้งหนึ่งครับวิ่งมาสองร้อยกว่าฮึ่งฮึ่งฮึ่ง ตึ๊ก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 รู้เลยว่า เอ บี เอส ทำงานทั้งหน้าและหลังแต่มันก็แบบนุ่มนวลมาก
อ๋อ
มันไม่ใช่เก้าห้าเก้าอ่ะ
มันไม่ใช่เลยฮะ
มันผมว่ามันคือ Panigale วี โฟร์ ที่ใส่เครื่อง
เออ
เก้าห้าเก้า
แล้วต่อมา
Streetfighter
ครับ
ส่วนตัวชอบสุดเลย
ชอบ Street
ขับง่ายมาก
ติดใจเลยวันนี้
ขับท่านี้
<laughs> เข้าโค้งเป็นไงครับ Streetfighter
ก็ท่านี้เลย
ท่านี้เลยเนาะ
มันเบาคุมง่ายแล้วรถมันแบบผมตอนแรกไม่คิดว่า naked อ่ะจะขี่ได้สองร้อยกว่า
อืมคุณมีถึงสองร้อยกว่าเลยเหรอเมื่อกี้
ถ้าเสียดายผมรัดสายหมวกหลวมไปนิดนึงเพราะว่าพอมันถึงสองร้อยสี่สิบอะหมวกผมรู้เลยว่ามันตีนะคือเพราะว่าผม
ครับ อ๋อสั่นเริ่มสั่นอ่า
อ่าสายสายรัดไม่แน่นรีบออกไงครับรีบออกไปหน่อยแต่รู้เลยว่าตัวรถน่ะมันนิ่งปกติเคยขี่ naked อะถ้าเกิดเราขับความเร็วประมาณสองร้อยกว่ามันจะรู้สึกว่า น้ำ
ลมมันจะลมมันจะปะทะเราเยอะกว่าสปอร์ตใช่ครับ
ใช่มันจะเหินใช่แต่ปรากฏว่าตัวเนี้ย เนื่องจากมันมีปีกอะ
อ่าด้วย wing
รู้เลยว่าวิ่งสองร้อยกว่าแล้วมันกดรถอยู่
อ่าช่วยกดจริงๆในความเร็วที่มันถึงความเร็ว
ใช่ ความรู้สึกคือรถน่ะนิ่งแต่ตัวเราจะปลิวออกจากรถแล้วที่ความเร็วสองร้อยสี่สิบนะครับใช่
ตัวเราก็โดนลมปะทะเหมือนเดิม
คือแบบโห top speed ไม่รู้จะลองไงเพราะว่าผมจะปลิวแล้วแต่ถ้าหลับตาเกาะไปเรื่อยๆนะก็ไปอยู่อะ แต่ Street มันคุมง่ายคุมง่ายมากเลยตอนแรกผมเคยมีโอกาสได้ไปใช้ในถนนก็รู้สึกว่าเออมันเบานะ
ครับ ครับ
พอมันใช้ใน track เออว่ะมันเบาแล้วแบบ ระบบ safety Ducati มันจัดเต็มอยู่ละ
ระหว่าง วี ทู วี โฟร์ Street นี่คิดว่า Street คงง่ายสุดของสามตัวนี้วันนี้
คือจริงๆผมว่ามันเบามันมันเลี้ยวง่ายมัน control มันง่ายไปหมดอ่ะ
เข้าโค้งง่ายเอียงง่าย
ใช่มันก็
เออเข้าง่ายไปหมด
เบา ไม่ต้องโหนไม่ต้องแบบโหนอะไรมาก วี ทู วี ทู ก็รู้สึกว่าต้องดึงลงมาวีโฟร์ก็ต้องดึงแต่
อ๋อ วีทูต้องดึงอ๋อ
Street นี่มันเหมือนแบบ มันมันลงแหละมันลงแบบด้วยความที่ท่านั่งท่าอะไรหลายๆอย่างครับแล้วมันคุมมันนิ่ง
ครับ อืมอ่าพอมาถึง วี โฟร์ สองพันยี่สิบ
วี โฟร์ เนี่ย ผมไม่ขับต่อจากคนที่เขา น่าจะมือตึง
ครับ
ปิด เอ บี เอส หลังแล้วก็ ปิด wheelie control
โอ้โห
การยกล้อแล้วทุกอย่างหนึ่งหนึ่งหนึ่งหมดหมดผมบอกโอ้ ก็ไอรอนแรกเราก็จะโอ้ไม่เป็นไรเปิดไปเลยเพราะว่า
ครับ
ตอนขับ วี ทู ตอนขับ Street นะมันเราก็ ไม่สนใจเพราะมันคุมไม่หมดแต่พอเราไปปิดระบบช่วยเหลือปุ๊บอะ
ใช่ ใช่
รู้เรื่องเลยว่าเออว่ะ
ดิ้นจริง
บิดทียกบิดทีลอยเปิดคันเร่งคือต้องกดหน้าแล้วไอ้นี่เลย
<laughs> ดิ้นจริง แล้วเวลาเบรกเข้าโค้ง
เบรกก็ ผมมาก่อนเข้าโค้งหนึ่งครับ อืม เอ บี เอส คือล้อหลังล็อกแล้วโอ้โห คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งผมว่าระบบความช่วยเหลือมันช่วยได้จริงๆมันช่วยมากจนผมว่าคือถ้าเกิดเราเป็นมือใหม่เราก็เปิดความ
ครับ
sensitive ให้มันเยอะๆใช่แต่ถ้าเรามือตึงมือเก่งจะปิดเหมือนเมื่อกี้ก็ได้หรือว่าถ้ากลางๆคือมันมัน
เยอะๆเข้าไว้เนาะ
คือถ้าเกิดใครเคยเล่นหน้าจอมันปรับได้หลายระดับมากๆรองรับตั้งแต่คนที่เพิ่งหัดขี่
ปรับได้หลายอย่างครับ
ยันมือตึงอะ
ยันถึงคนที่เก่งแล้ว
ยันยันนักแข่งอะเอาง่ายๆนะผมว่าแบบ แล้วชอบคือเบรกมันเบรกมันจบเลยนะเบรกใช้ได้ track คือแบบกดไปตายมากตัวเนี้ยในทั้ง
อืม
Street Fighter แล้วก็
วี ทู
V วี โฟร์
วี โฟร์
มันดูด มันดูดลงพื้นใช่
ดีมากเลยรู้สึกเลยว่ารู้สึกเลยว่า
ใช่
ลงไปเยอะ
มันสนุก
โค้งสามนอนเข้าเลย
นะ
ดึงเข้าเลย Streetfighter ดึงเข้าเลย
ใช่ สนุกครับ
โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณคุณเบนซ์มากนะครับ เดี๋ยวมีอะไรเรามาแชร์ประสบการณ์กันใหม่สำหรับวันนี้ในสนามขอบคุณคุณเบนซ์มากครับสวัสดีครับ
ได้ได้ครับ ขอบคุณมากครับพี่เอสวัสดีครับสวัสดีครับ